เพลงต่อไปนะครับเป็นเพลงเถาครับชื่อเพลงสามัคคีไทยเถาคุณครูชาตรีอบนวลซึ่งปัจจุบันนี้เอ่อเป็นหัวหน้ากลุ่มดนตรีไทยที่กรุงเทพมหานครเนี่ยนะครับ ได้นำเพลงรักกันไว้เถิดของคุณครูนครถนอมทรัพย์ซึ่งเพลงรักกันไว้เถิดนี่ก็เป็นเพลงสากลที่ชนะการประกวด มานะครับท่านคงได้ยินบ่อยเดี๋ยวนี้เขาเปิดบ่อยว่ารักกันไว้เถิดเราเกิดร่วมแดนไทยนะฮะ คุณครูชาตรีเนี่ยนำเพลงนี้มาทำขึ้นไปเป็นเพลงเถาเมื่อปี สองพันห้าร้อย สามสิบสี่ นะครับแล้วก็ บทร้องนั้นเอามาจากบทพระราชนิพนธ์ของรัชกาลที่หกที่เราร้องกันอีกเพลงหนึ่งเป็นเพลงที่ปลุกใจเหมือนกันบอกไทยรวมกำลังตั้งมั่นจะสามารถป้องกันขันแข็งคงจะจำกันได้นะครับวันนี้จะมาฟังเพลงนี้โทษครับจะมาฟังสองเพลงนี้นะฮะคือเพลงสามัคคีเข้าใจว่าสามัคคีสี่เหล่าไทยป่ะผมไม่แน่ใจไทยรวมกำลังตั้งมั่นจำชื่อไม่ได้ กับเพลง รักกันไว้เถิดมาฟังภาคไทยครับว่าครูชาตรีอบนวลจะเห็นของแบบนี้แล้วก็เอามาทำเป็นดนตรีไทยได้ไพเราะยังไงบ้างผู้ที่ขับร้องทราบแล้วนะครับงั้นขอเชิญฟังเพลงสามัคคีไทยเถาเชิญครับ
เออ ไทยรวมกำลัง เออ ตั้ง มัน จะสามารถ ป้องกัน ขัน แข็ง ถึงแม้ว่า ศัตรู ง ผู้มีแรง มายุ แยง ก็ จะ เออ ประหลาดไป เอย ขอแต่เพียง ไทยเรา อย่าพลานญาติ รวมชาติ รวม จิต เป็นข้อ ใหญ่ ไทยอย่าง ย มุ่งราย เอย ทำลายไทย จงพร้อมใจ พร้อมกำลัง เออ ระวังเมือง ให้นานางภาษา เออ ไทยนิยม ชมเกียรติ เตียด เอ ย ฟูเฟือง ช่วยกัน บำรุง เออ ความรุ่งเรือง ให้ชื่อไทย กระเดื่อง ทั่วโลกา ช่วยกันเต็มใจเออเอยไฟพดุงบำรุงรักชาติเออเอยศาสนา ให้อยู่จนสิ้นเอยดินฟ้าวัฒนาเธอไทยเอยชัยโย